พิธีพระราชทานปริญญาบัตรเป็นอีกหนึ่งความภาคภูมิใจของบัณฑิตที่สำเร็จการศึกษา มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลศรีวิชัย จึงให้ความสำคัญในการดำเนินงานพิธีการ เป็นไปด้วยความเรียบร้อย สมเกียรติ เพื่อสร้างความภาคภูมิใจและประทับใจ ต่อผู้เข้าร่วมพิธี ทั้งบัณฑิตและญาติบัณฑิต ที่มาร่วมแสดงความยินดีต่อความสำเร็จในแต่ละปี โดยเฉพาะพระแท่นที่ประทับ ในพิธีพระราชทานปริญญาบัตรเป็นอีกจุดหนึ่งที่มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลศรีวิชัย ให้ความสำคัญอย่างยิ่งในการประดับตกแต่งให้สวยงามและสมพระเกียรติ
ในฐานะที่กำกับดูแลทั้งในส่วนของอาจารย์และนักศึกษานะคะที่เรียนทางด้านธุรกิจคหกรรมศาสตร์แล้วก็ดูแลเรื่องของการบริหารจัดการค่ะในการจัด ตกแต่งเวทีประทับในพิธีพระราชทานปริญญาบัตรเป็นประจำทุกปีเนี่ยก็รู้สึกภูมิใจนะคะ
โดยมหาวิทยาลัยได้มอบหมายให้คณะศิลปศาสตร์ ในฐานะเป็นหน่วยงานที่จัดการเรียนการสอนในด้านการตกแต่ง ออกแบบ จึงได้มีการวางแผนการทำงานให้ครอบคลุม มีการจัดประชุม เตรียมความพร้อมก่อนการทำงาน โดยประชุมร่วมกันระหว่างอาจารย์ บุคลากร และนักศึกษาผู้รับผิดชอบงาน เพื่อทำความเข้าใจในรายละเอียดของรูปแบบการจัดตกแต่งสถานที่ให้สวยงามและสมพระเกียรติ
คอนเซปต์ในปีนี้นะครับจะเป็นในคอนเซปต์นาวาศิลป์ถิ่นแดนใต้นะครับซึ่งให้ความหมายว่าเปรียบเสมือนความอุดมสมบูรณ์ของผืนน้ำในท้องทะเลนะครับดังความอุดมสมบูรณ์ของบัณฑิต ซึ่งเต็มไปด้วยความรู้ปัญญาและคุณธรรมครับในส่วนของแรงบันดาลใจนะครับโดยผู้ออกแบบเนี่ยได้มีแนวคิดที่จะนำศิลปะหัตถศิลป์และก็เอกลักษณ์ของทางภาคใต้นะครับอย่างเช่นเรือกอและนะครับที่มีลวดลายและก็สีสันชัดเจนเนี่ยมาประยุกต์ใช้ในส่วนของการออกแบบในงานของปีนี้ครับเหตุผลหลักในการเลือกธีมปีนี้นะครับก็คือต้องการที่จะดึงเอกลักษณ์หรือวิถีชีวิตที่ยังไม่ค่อยมีผู้พบเห็นได้มากนักเนี่ยครับมาเผยแพร่ในลักษณะของงานประดิษฐ์ดอกไม้แบบไทย
นอกจากบุคลากรของหน่วยงานที่รับผิดชอบงานในการจัดตกแต่งสถานที่แล้ว ยังได้นำนักศึกษาเข้ามามีส่วนร่วมในการออกแบบ และเป็นกำลังสำคัญในการจัดตกแต่งสถานที่ในพิธีพระราชทานปริญญาบัตร อีกทั้งยังเป็นการฝึกทักษะนักศึกษาให้เป็นนักปฏิบัติ โดยนำความรู้จากการเรียนการสอนมาบูรณาการในการทำงานจริง
สำหรับหลักสูตรสาขาวิชาคหกรรมศาสตร์สร้างสรรค์นะคะ ได้รับมอบหมายให้ทำหน้าที่จัดตกแต่งพิธีพระราชทานปริญญาบัตรของมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลศรีวิชัยค่ะ ซึ่งหนูนะคะมีความดีใจแล้วก็ภูมิใจเป็นอย่างยิ่งค่ะ ที่ได้มีการถวายงานแด่พระองค์ท่านค่ะ
ได้รับหน้าที่จัดตกแต่งบริเวณส่วนหน้าของเวทีพระราชทานปริญญาบัตรค่ะ หนูรู้สึกดีใจและภาคภูมิใจที่ได้นำความรู้ที่ได้มาถวายงานให้แก่พระองค์ท่านค่ะ
พิธีพระราชทานปริญญาบัตรเป็นพิธีที่มีความสำคัญแก่บัณฑิตผู้สำเร็จการศึกษา อาจารย์ บุคลากร และนักศึกษาของมหาวิทยาลัย มีความมุ่งมั่น ทุ่มเทแรงกายแรงใจ ในการดำเนินงานให้เป็นไปด้วยความเรียบร้อย สมพระเกียรติ และสร้างความภาคภูมิใจให้กับบัณฑิต มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลศรีวิชัยทุกคน